คือเราเรามีปัญหาการที่เราไม่ได้รัฐบาลที่ ที่ทำตามเจตจำนงของประชาชน ท่านนายกทักษิณท่านใช้คำว่าต้นละมะต้นไม้พิษผลไม้พิษ
ค่ะ อืม
แต่ท่านต้องไม่ลืมว่านะครับรัฐบาลชุดนี้กินผลไม้พิษมาเก้าเดือนแล้วนะ และก็ไม่เคยคิดจะขายด้วย กินมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหา นะครับเพราะว่าสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงเนี่ยก็มาจากคณะรัฐประหาร
ค่ะ
พรรคการเมืองที่พรรคเพื่อไทยชี้ว่าเป็นพรรคเผด็จการสืบทอดอำนาจ ก็มาโหวตให้กับคุณเศรษฐาทวีสิน ถ้าท่านบอกว่านี่คือผลไม้พิษเนี่ย ทำไมท่านไม่ให้พรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีรีบคายออกมา หรือว่าท่านปฏิเสธตั้งแต่ตอนต้นว่านะครับไม่ยอมรับคะแนนที่มาจากผลไม้พิษ อันมาจากต้นไม้พิษแต่นี่ก็กินมาเก้าเดือนนะครับพอทำท่าที่จะสะอึกนะครับก็มาพูดถึงผลไม้พิษและไม่ยอมคายด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า ท่านจะยึดอะไรล่ะ ถ้าท่านยึดเป็นแนวทางประชาธิปไตยเนี่ยวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ยให้พรรคเพื่อไทยไปรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายใต้ผลไม้พิษไม่ได้เพราะหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงและพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐนะครับตามสายตาก็คือผลไม้พิษท่านไปรับ กินผลไม้พิษกันได้อย่างไร แต่ว่าพอกระดานการเมืองที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับผมเองก็เห็นว่าพอมันจุดปลายปลาย ที่เขาเรียกว่าการดิวดิวมันต้องมีได้และมีเสีย
ค่ะ
นะครับท่านเอาส่วนที่ได้ไปหมดแต่ส่วนที่เสียท่านไม่ยอมเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมีปฏิบัติการการทวงกันอย่างแรง จนกระทั่งวันนี้ก็ดิวกันยากแล้ว นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไว้เนื้อไว้ใจกันตั้งแต่ต้นอย่างที่ผมบอกว่าให้ทวิตขออนุญาต นะครับว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานแก่แล้ววันนี้หลานที่ไหน นะครับไปเมืองนนท์ก็คิดจะกวาดคืนยกจังหวัด ไปปทุมก็ไม่รู้จักบิ๊กแจ๊สกันเสียแล้ว นะครับแล้วก็เริ่มตามคนเสื้อแดงกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่ได้หยุดเจตนาจริงๆเนี่ยนะครับคือต้องการให้หยุดเนี่ยไม่ได้ต้องการเอามาสู้กับพรรคก้าวไกลอะไรเลย นะครับเพราะว่าฝั่งอนุรักษ์เองเขาก็รับกับอดีตนายกทักษิณกันยากลำบากอยู่แล้ว แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยถามว่า ฝั่งอนุรักษ์ต้องการจะใช้จริงหรือเปล่าล่ะ เพราะเองนะครับ ถ้าต้องการให้นายกทักษิณไปจัดการพรรคก้าวไกลวันนี้ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วันที่นายกทักษิณได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเขายังจัดการได้เลย วันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดในก้าวก้าวไกลที่โดนเรื่องล้มล้างการปกครองและยุบพรรค ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายกทักษิณแต่ที่ได้ก็คือผลโพลได้รับความนิยมจากการทำตัวของนายกทักษิณ นะครับแล้วก็ไปเพิ่มความนิยมให้กับพรรคก้าวไกล นะครับแม้ว่าเขาถูกยุบไปในนามพรรคใหม่ก็ตามนั่น นะครับเพราะว่าจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านายกทักษิณไม่ได้มีภารกิจอะไรที่จะมาต้องมาจัดการพรรคก้าวไกลอะไรเลย แล้วถ้าเขาจะจัดการพรรคก้าวไกลก็ไม่ต้องพึ่งอะไรนายกทักษิณเพราะว่านายกทักษิณเองก็เคยถูกจัดการมาแล้ว นะครับด้วยเสียงมากกว่าพรรคก้าวไกลถึงสามเท่า แล้วก็เป็นรัฐบาลผ่านมาแล้ว นะครับดังนั้นไอ้ทฤษฎีว่านะครับจะเอามาจัดการพรรคก้าวไกลก็ไม่ได้มีอยู่จริง เหลืองเหลืองแดงจับมือกันเพื่อล้มส้มก็ไม่มีอยู่จริง
เหรอคะ
นะครับเพราะเพราะเพราะประชาชนมันไม่ใช่เหมือนว่าคนที่จะไปข่มโคให้กินหญ้าได้ ก็เหมือนในเลือกตั้งครั้งที่แล้วเอาปทุมธานีเนี่ย นะครับ พรรคเพื่อไทยก็ ส่งบิ๊กแจ๊สลง และก็บอกว่าคู่แข่งเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ พอผ่านมาเนี่ยนะครับสามปีครึ่ง ก็บอกว่าบิ๊กแจ๊สเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ไอ้คนที่พรรคเพื่อไทยชี้หน้าว่าใช้ไม่ได้เดิม กลายเป็นคนที่ใช้ได้ขึ้นมาและให้ประชาชนเปลี่ยนไปเลือกคนนั้น นะครับมันถามว่าประชาชนเนี่ยในช่วงได้รับความนิยมแรงๆคนอาจจะลืมคิดแต่ปัจจุบันพอเขาตั้งหลักกันได้เนี่ย นะครับใครมันจะไปยอมทำนะครับที่ผมนี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าไอ้ทฤษฎีกันแบบนี้นะคิดว่าประชาชนเป็นของตายนั่น ประชาชนเขาก็พิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นของตาย และจุดจุดยืนที่ไม่ชัดเจนเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาเนี่ยก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
พอยี่สิบสองสิงหาเนี่ยผมว่าหายวับนะครับมันจะไม่ใช่แค่หายเพียงเพียงแค่เจ็ดจุดตามที่ท่านอาจารย์ได้บอก นะครับแต่ผมเชื่อว่าจะหายหนักกว่านั้นเข้าไปอีกและขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับถ้า
อืม
กรณีนายกทักษิณมีอันเป็นไปเนี่ยนะครับจะไม่จะไม่มาหรือจะหนีหรือจะยังไงก็ตามนั้นเนี่ย ผมว่าในพรรคเพื่อไทยจะรวนมากที่สุด